ล็อกยางอะไหล่ของ New Lock อย่าเพิ่งซื้อ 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 ใครซื้อรถใหม่ ไปขอเซลล์ไปขอเซลล์ <laughs> ขอได้ได้ของฟรีนึกออกว่า ใครจะซื้อรถใหม่ไปขอเซลล์เลย ส่วนใหญ่เขาแถมให้อยู่แล้วนะ แล้วก็ ที่ศูนย์น่ะมันจะมีของแท้ศูนย์ด้วยนะของแท้ศูนย์ก็ขอเข้ามานะครับ
ยังไงนะครับฝากไว้หนึ่งในใจคุณด้วยนะครับกับร้านชลบุรี Accessory รับตกแต่งอัปเกรดนะครับรถฟอร์จูเนอร์
ส่วน ขอแล้วเจรจาแล้วไม่ได้
นำทีมโดยช่างโจ้นะครับ
มาหาเอาไป
สอบถามได้เลยครับ 092 499
ตัวนี้ ใส่ไว้ดีกว่าใส่ไว้ดีกว่าไม่ใส่แน่นอนตัวนี้มันเป็นแกนเหล็ก เขาเรียกว่าแกนเหล็ก รุ่นใหม่มันจะเป็นสีดำแล้วเมื่อก่อนมันจะเป็นสีโครเมียมนะตอนนี้มันจะเป็นสีดำแล้วนะครับ ก็สำหรับตัว Fortuner ของเราเลยนะครับ ตรงรุ่นนะครับ ถ้าใครโดนลักยางอะไหล่ ไอ้ขโมยแม่งตัดนะตัดกันชนท้ายออกให้เป็นรูนะเพื่อมันจะเอาเหล็กแหย่เข้าไปแล้วก็หมุนยางรถเรานะดังนั้น เวลาใครโดนลักยางอะไหล่เนี่ย แม่งต้องเคลมกันชนท้ายด้วยนึกออกป่ะ มันโดนกันชนท้ายมันโดนเจาะนะครับ มันใช้งานไม่ได้แล้วนะครับ แค่มันจะเอายางอะไหล่เราเนี่ย แม่งมัน
Move your body.
ทำร้ายกันชนเราขนาดนั้น <laughs>